กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ตอนนี้กำลังเตรียมของพี่น้อง รอรถมารับ เมือสองคนพี่น้อง พ่ออิงคำบ่ได้เมือนำ
ฮะ สบายดี
โอ้ หน้าขาวยิ่งกะ เจ้านายมาส่งพี่น้อง เจ้านายส่งขึ้นรถ ให้ทั้งเงิน ให้ทั้งส่งขึ้นรถพี่น้อง
มีคนนั่งแล้ว มีคนนั่งแล้ว
ไล่ เดี๋ยวเขาก็ไล่ลงนกเลยนะ
เอากระเป๋าเอาหนัก
ไหนล่ะคนนะ
นั่นเด็กกระเป๋าสี
ลากมา
เจ้านายผู้หญิงผู้ชายมาส่งพี่น้องขึ้นรถ
สองคนครับ เต็มครับ
พอกินค่ำพี่น้อง เพิ่นกำลังมาถ่าส่ง มายืนเบิ่งยางรถ ของมันหลายเนาะ แต่ว่าไผก็อยากเมือ ผู้ใดเมือก็ต้องมาเอาของเมือพี่น้อง ของฝากของต้อน แต่เฮาน่ะบ่ได้หยัง ได้แต่เสื้อ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็นิดๆหน่อยๆ บ่ได้เอาเมือหลาย เจ้านาย ตอนนี้แม่คำเดินทางมาฮอดด่านแล้วพี่น้อง มาฮอดตั้งแต่ประมาณตี 3 พี่น้อง เพิ่นไปจอดรอรถ รอด่านเปิดเนาะ ตอนนี้ก็ปั๊มบัตรออกเรียบร้อยพี่น้อง อยู่หน้าด่าน เฮากำลังสิเมือ ข้ามอีกด่านหนึ่งพี่น้อง สะหวันนะเขต ครับ ทักทายอีกครั้งเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังข้ามพี่น้อง กำลังสิข้ามมันสะพานไทยลาว ฝนตกพี่น้อง
ระหว่างประเทศจอด
อุ้ย น้ำคือแดงจึ่งขึ่ง สงสัยน้ำของ
ฝนนี่
น้ำขึ้นเนาะ
รถอันนั้น
น้ำแบบ น้ำสิท่วมได้นี่พี่น้อง ถ้าน้ำแดงนี่
ว้า น้ำขึ้นหลาย
น้ำสิขึ้นหลายกว่าเก่า
แปลกกับยามที่แบบตอนเข้ามา
ตอนนี้เฮาก็ฮอดสะหวันนะเขตพี่น้อง ฮอดตลาดแล้วก็สิแวะซื้อเอาของ ของใช้ของกินเนาะพี่น้อง เอาไว้ใช้ในงานมื้ออื่น มื้ออื่นเป็นวันปลงศพพี่น้อง มื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นวันอังคาร มื้อนี้วันจันทร์ เฮาก็สิเอาเงิน ก่อนอื่นก็ขอบคุณเจ้านายนะพี่น้องที่ช่วยเหลือมาเจ้านายเฮาก็กินทานมาแล้วก็ให้ค่าเดินทางมา 4,000 บาทนะพี่น้องขอบคุณเจ้านายทั้งสองหลายๆค่ะพี่น้องที่คอยช่วยเหลือและก็ support มาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ในครอบครัวและก็ น้องๆที่ลูกหลานเพิ่นพี่น้องแล้วก็ ป้าลองป้าลางป้าทีพพี่ดา น้าเล็กน้าหน้าเนาะพี่น้องแล้วก็พี่เลียม แล้วก็ น้องๆเชอรี่ลำไยปุยก็ขอบคุณหลายๆเด้อพักกะเนาะพี่น้องแล้วก็พี่อุ พี่เงาะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเพิ่นกินทานมาได้อยู่ 8,400 พี่น้องกับรวมที่เจ้านายส่งค่ารถเลยแล้วก็เงินส่วนนี้แม่งคำสิเอาไปซื้อของพี่น้องไปซื้อของใช้ในงานนี่แหละ สิเลาะเบิ่งซื้อเอาพวกพริกพวกมะเขือเทศ มะนาวพี่น้องเจ้านายซื้อให้2กระสอบบักใหญ่ เอามาใส่ในงานจนแล้วพู้นแหละ ขอบคุณหลายๆให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่นะพี่น้องกิจการงานรุ่งเรืองเด้อนาเล็กนานะพี่น้องที่คอยช่วยเหลือแม่งทำหลายๆอย่าง ตอนนี้กำลังฮอดด่านสะหวันนะเขตพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาด เลาะซื้อของพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดตลาดพี่น้องฝนตก แม่งคำเอาเงินที่ เจ้านายและก็น้องๆป้าๆเพิ่นกินทานนำเนาะพี่น้อง แม่คำก็เลยเอามาแลกเป็นเงินกีบ 4,000พี่น้อง ได้อยู่2 ล้านปลายพี่น้อง 4,000ได้อยู่2,700,000เราก็สิเอาเงินแบบ 1,000ได้อยู่65,000 67,000เลยเนาะ 67,000 15,000พี่น้อง60,000ได้เงิน2 ล้านปลายพี่น้อง เราไปซื้อของมาใส่ในงานยายเนาะพี่น้อง
บัตรกระชิ้นบ่
ตลาดสวรรค์ไซพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิซื้อของได้บ่ฝนตกแล้ว หมักพริกแดงโลละ30,000เอาเดี๋ยว
หาโล
หน่อไม้ หน่อไม้ไหลพี่น้อง เดี๋ยวย่างมาบอกใหม่ ไปซื้ออันนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา
เอาบ่หน่อไม้ฮะหน่อไม้ไล่ต้นละ10
หน่อไม้พี่น้อง ผักหอม บ่ฮู้ว่าแม่งคำสิได้หยังเพิ่นให้ซื้อหมากไม้หลายอย่างอยู่พี่น้อง หยังก็ ฝนตกปรอยๆโอ้ย ฮอดแล้วจ้า
นี่ยืนผาอยู่ เอารถไฟมาวะ
ใส่
น่ะนี่
ตอนนี้กำลังสิฮอดบ้านพี่น้อง ถนนบ้านเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ ถ้ามาหน้านี้ก็สิเป็นทุกปีได้อพี่น้อง บ่แม่นว่าสิเป็นแค่ปีนี้ปีเดียว ทุกๆปีหน้าฝนก็สิประมาณนี้แหละ หลังจากซื้อของอยู่สวรรค์แล้วพี่น้องก็ได้หลายเติบเงินที่เพิ่นช่วยเหลือมาเนาะพี่น้อง ค่ะได้ของบักหลายหนึ่งพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องบรรยากาศ หลังจากแม่ขิงคำมาฮอดพี่น้องมาฮอด แล้วก็ตอนกลางวันเนาะ บ่มีเวลาพี่น้องมาถึงก็ลุยงานเลย ทุกคนก็ซอยกันคนละไม้ละมือ ฝนตกพี่น้องเละเทะไปเบิดก็เลยเก็บกวาดเก็บล้างพี่น้องเอ้ย ล้างสีดน้ำสายยางหอบรอบบ้านเลย ฝนหากะหยุด บรรยากาศภายในงานตอนกลางคืนพี่น้องหลังจากที่มาฮอด มีทั้งพ่อใหญ่บ้านเพิ่นแล้วก็ วงไฮโลญาติพี่น้องพี่น้องมาร่วมในกลางคืน เพิ่นมาขายหวยนำพี่น้องหวยลาวพัฒนา
กองหน่อยบ่ถ้าเขาเดียวก็ว่าได้หวยแบบนี้ เขาเห็นตัวหน่อยก่อนบ่เจ้าก็สั่งเลยได้งาม
คิงคำ
อย่าไปอย่าไป
เออ ผู้เฒ่าผู้แก่พี่น้อง ข้างใน สิเป็นวงไฮโลพี่น้อง สองวง มันดิเนาะ
ขอบใจ
ขายหวย
เอามาจะไปหาเขาเลย
แม่ใหญ่วะนี่นะเจ้ามือใหญ่วะ
อันนี้ลูกมือลูกมือ
อันนี้เป็นอากาศในงานในบ้านพี่น้อง ญาติพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่มารวมกันเนาะพี่น้อง บ้านเฮามันก็บ่แม่นบ้านใหญ่เด้พี่น้องหมู่บ้านน้อยๆก็สิประมาณนี้ ลูกหลาน อันนั้นเฒ่าแม่พี่น้อง ป้าเพิ่นน่ะ มีขนมมาขายอีกพี่น้อง
จะ
แม่ค้ามาขายขนมมาขายผิดราคาพี่น้อง
ถือแค่ถอยด่าว่ะมันก็ถือว่าถือแค่มันจะพ่อมันจะเอาถอยด่าว่ะ
ฮะ บ่ก็บ่ได้คิดแนวนั้นแหละก็มีแต่ซื้อซื่อ บ่ได้คิดว่าถูกแล้วเอาเด้
โอ้ยไปมันก็หาย
พ่อแม่พี่น้องอันนี้สิเป็นป้า
ขอบคุณหลายๆเด้อนะลูกนะ
มาฮอด เจ้านายแม่กินคำพี่น้อง
ฝากเงินมานำแม่กินข้าวกินทานนำแม่ใหญ่
ญาติพี่น้องเพิ่นแหน่คนละ
ญาติพี่น้องเพิ่น
รวมๆกันหลายๆคน
ก็ขอให้เป็นบุญกุศลเด้อ กินทานนำแม่ใหญ่6,000ก็ขอให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ขอให้เงินไหลนองทองไหลเข้าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อให้รวยๆเฮงๆกว่าเก่า ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ฝากกินทานนำแม่ใหญ่สาธุ
บรรยากาศพี่น้อง
ก็ได้อยู่นำคืนสุดท้ายแล้ว
แม่คำมาบ่ทันพี่น้องคิดว่าสิมาทันเพิ่น
ได้อยู่นำคืนสุดท้าย
ผู้อื่นก็เพิ่น อย่างนะพี่น้องมีจัดงาน ครัวหากบ่มีไผพี่น้องญาติตอนกลางวันน่ะเพิ่นมาหลายอยู่แต่ว่าแม่คำ บ่ได้ถ่ายซะจ้อยก็มาช่วยตั้งแต่หลายมื้อแล้วพี่น้อง ก็ต่อมาก็มีเอื้อยกับอ้ายเพิ่นพี่น้อง มีเอื้อยทิพย์กับอ้ายลู่เนาะพี่น้องเพิ่นฝากมากินทานหรือว่า ผาดพ้นหักแก้วนะแม่ใหญ่ขอบใจเอื้อยอ้ายหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อบ่ถิ่มบ่ปาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ดูแลเบิ่งแยงทุกๆอย่างพี่น้อง ขอบใจเอื้อยกับอ้ายหลายๆ
หลายเด้อ
เนี่ยพี่น้องคนฮักแก้ว1 ล้านกีบ
ใหม่ก็ขอให้เป็น
มื้ออื่นก็สิไปโปรย
กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
มื้ออื่นก็สิโปรยก่อนเฮาออกบ่โปรยนำหนทางนี่เด้อเนาะ
แม่น ตอนแห่ไป ทำแล้วเรียบร้อยเด้อ
แม่เอาไปไว้เอาไว้ใส่ปราสาทบ่หรือว่า
นะ จะไปเมียนภาษาหั่น บ่อยากให้เรา
จังบ่ได้อันนั้นบ่
เราลือ
จังมันจังบ่ง่วงบ่เหงาเนาะมีหมู่มีคู่
เราลือแล้วว่า เป็นไปได้ก็ยัง
เออ ตกลงกันไว้
ขอบคุณหลายๆฝากมา
ฮอดแล้วเด้อเอื้อยอ้ายมื้อนี้อั่น แม่ใบหม่อนใบเงินไปรับเอาบ่
เก่าเด้อ